อยากอิหยังมามามา
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาแนะนำตัวยายาฆ่าพยาธิ ทางผิวหนัง บ่ได้มาอวยโฆษณาหรือแต่อย่างใดมื้อนี้ เป็นคอกบ้านๆ สีแดงครับ lumpy skin ก็สีแดง <laughs> โดยหมออาสาของเราครับมื้อนี้ <laughs> เอาแบบ
บอนไปทาง
เดี๋ยวๆ ผูกงัวก่อนครับพี่น้อง ลักษณะการฉีดนะครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ฉีดไสก็ฉีดโลด แต่ว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนัง <laughs> ครับคอยเร่งยาเข้าไป เป็นเทคนิคของเพิ่นครับ เป็น เฮาคอกบ้านๆ เฮาต้องฉีดเอง ทดลองเองมื้อนี้ ว่า มันเป็นพยาธิผิวหนัง ก็เลยว่าฉีดยาเข้าไป เดี๋ยวสิถ่าย ตัวที่ผ่าน อยู่ทุกข์อยู่ยากนำกันมาแต่ใดนะครับ อัน lumpy skin เฮ็ดมัน เรียบร้อย นี่ครับ ขาจนเสียเสียนเลย เป็น lumpy skin ตัวนี้ท้องแล้วแม่นบ่เนี่ย ท้องแล้ว ท้องแล้วได้4 เดือน โอ้ยบ่แม่น สู้ทุกข์สู้ยากมาสุดยอดเลยพุ่น แตกลายง่าเลยมัน ลายท้องอ่าง
ปอดบ่ค่อยดี
เบิ่งแผ่นหลังมัน โอ้ยลายวันอีหยังเนาะ
ขานี่จังซี่ก็ยังเอาไปบอนอยู่ดิ
นี่ละ ซุมนี้ก็ เป็นคือกัน แต่ว่าก็รอดมาได้ โอ้ หนังหนาแท้เว้ย ฮะ
อันเดือนกว่านี่ เดือนครึ่ง แม่นบ่
มันเป็นน้ำ
เพิ่งเดือนครึ่งว่าซั่น
มันเป็นคนละส่งเนาะของเฮาเนาะ
พุ่นน่ะอู้ยหนังมันเนาะ หนังคอมันหนังคอมัน ของเฮาก็กำลังบายได้ พุ่นน่ะหนังคอมันอู้ย สีตัวใดอีกเนี่ย
สองตัว
บัดท่านี่สิเป็นสีดงัวน้อยครับ ยำสีดแนวใดล่ะครับเนี่ย <laughs>
นี่ห่อย
<laughs> ตัวน้อยก็อยากฉีดนำได้เดียวเลย โอ้ ลักษณะการฉีด ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง คอยเร่งยาเข้าไปครับ แพทย์อาสาของเรา <laughs> เอา เรียบร้อยแล้ว
ปืนของเฮาตัวหนึ่งเจ็ดตัว
เฮ้ย เป็นของยายจอยนั่นน่ะ ไปแล้ว
โอ้โห มันหลายตัวอยู่กับตัวแม่ให้เรา
บ่ได้ บ่ให้เทพันธุ์เด้ ให้ขายอย่างเดียวพอ
โอ้ กำลังก็สิแบ่งงัวกันล่ะครับ พี่น้องครับ
หลายตัวอยู่แม่
เปิดเหล้ามันจะจีบกันเนี่ย
โอ้ย มันบ่กินเด้อ ม่วนอยู่หั่น อันนี้ก็อันนี้
จัก
นี่เป็นไอเวอร์เม็กเอฟ ไอเวอร์เม็กเอฟ ขนาดเข็มที่ใช้ก็
เข็มน้อย
เข็มน้อยเบอร์ 21 คูณ 1 G คูณ 1
ล็อกหญ้าไว้หน้ามันแข็ง ตัดอายุป่าเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าสิสาธยายบรรยายสู่ฟังเกี่ยวกับเรื่องยาลัมปีสกินให้พี่น้องได้รับชมครับ สวัสดีครับ